มาครับท่านผู้ชมครับ เราจะผ่านมันไปให้ได้นะครับ เริ่มเกมมามันก็ไล่เราเลยครับ ถ้าเสียงฝีเท้ามันเป็นสเตอริโอหน่อยนะ แบบมีเสียงซ้ายขวานะ มันอยู่นู่นครับ มันเดินเข้ามาเช็คในนี้ด้วยนะเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเราลงไปล่างครับ ลงไปล่างสุดเลยนะ อ่ะ ได้รหัสครับ อย่างน้อยชีวิตนี้ก็มีรหัสนะ ได้กุญแจแล้วครับ อ่ะ เอาละ ไม่มีอะไรครับ มันก็แก๊กก็แก๊กครับ ไปดิ โอเคครับ ขึ้นไปชั้นหนึ่งนะ เอาละครับ โอ้โห เจอค้อนครับ เจอค้อน ปลดครับ ปลด ปลดนี้ด้วยครับ เข้าไปห้องที่มีล็อกเกอร์ครับ แล้วก็ bye bye ครับ ฮะ โอ้โหครับ มาอย่างเร็วนะ ไป ไปซะ ไปลงนรกเสียเถิดที่รัก ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วนะ ไปแล้วก็ค้อนครับ อ่า อยู่นู่นครับ อยู่นู่นเราฟาดห้องแล้วก็ลงไปครับ ฟาดห้องนี้ก่อนครับ ไม่มีอะไรนะ ก็ลงไปฟาดห้องล่างครับ เราต้องไม่บุ่มบามครับ ผมรู้ละ ฟาดห้องนี้ครับ มีรหัสสองตัวอยู่ในห้องนี้ครับ โอ้ย ตายเถอะ มันอยู่นั่นครับ หลบซ่อนครับ ผมต้องลงไปฟาดห้องน้ำให้ได้นะ ถ้าผมฟาดห้องน้ำได้นี่คือเราก็จะข้ามกุญแจไปเลยนะครับ มาแล้วครับ โอเคครับ มันยังอยู่ชั้นนี้นะ เอ๊ะหรือมันได้ยินเสียงเวลาเราเดินครับ รอบนี้ผมจะเล่นแบบปราณีตเลยนะ ต้องเอาให้ผ่านให้ได้ครับ ผมจะลงไปฟาดในห้องน้ำครับ เปิดประตูนี้ไว้ครับ เปิดอันนี้ไว้ครับ เปิดไม่ได้เว้ย โอเคครับ ข้างล่างปลอดโปร่งครับ มาแล้วครับ มาแล้ว อีกนิดเดียวครับ ฟาดมัน ไม่รู้มันเดินอยู่ตรงไหนครับ แต่เราต้องโยนค้อนนะตอนนี้เพื่อเพื่อไปเก็บการ์ดครับ และรหัสเรามีไม่ครบนะ รหัสน่าจะอยู่ข้างหน้านะ ไม่เห็นครับ ไม่เห็น ไม่เห็นไปครับ ไม่มีรหัสไม่มีประโยชน์นะคีย์การ์ดนะ เอ้ย รหัสไม่รู้ไปซ่อนอยู่ที่ไหนอีกตัวหนึ่งครับ จริงๆเราเดาได้แล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเกมมันจะบังคับเราหรือเปล่านะครับ ว่าต้องเก็บให้ได้ครบสี่อันอ่ะ เพราะหนึ่งถึงเก้ายังไงก็ถูกอะครับ ศูนย์อีกตัวหนึ่ง เสียงมันอยู่แถวนี้ครับ ในนี้ก็ไม่มีอะนะ หรือมันอยู่ในห้องไหนครับ เอาค้อนไปโยนก่อนดีกว่า เอา สวยโยนได้ครับ เอาครับ วิ่งครับ ยังไงก็ขอขึ้นไปชั้นบนไปหาคีย์การ์ด เอ้ย ไปหารหัสหน่อยครับ ดรอปครับ ดรอป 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 ดรอปรอครับ ดรอปรอเข้าห้องครับ ดรอปรอเข้าห้องครับ หลบครับ หลบ โอ้ จนได้ครับ ขาดรหัสนะ วิ่งตามหารหัสเลยครับ โถ่เอ้ย มันมาแล้วครับ ได้ไหมเนี่ย เวอร์ชันนี้ผีมันฉลาดครับ จะปรับเป็น easy แล้วนะ บอกเลยนะ ถ้าแพ้รอบนี้จะปรับเป็น easy แล้วนะ เออ เดินผ่านไปครับ เดินผ่านไป ตัวหนึ่งไปดูที่ไหนดี ในห้องน้ำดีไหม อ่า ไปทางนู้นครับ โอเคครับ อยู่ในห้องน้ำครับ ได้แล้วครับ หลบครับ หลบตรงไหนดี โอเคครับ เราได้รหัสแล้วนะ ต่อไปไปเอาคีย์การ์ดครับ คีย์การ์ดในห้องน้ำไม่มีนะ ก็ยังอยู่ในห้องคอมแล้วล่ะครับ ปานีตหน่อยครับ ใจเย็นนะ ปานีตหน่อย อย่าตายบ่อยครับ อย่าตายบ่อย อย่าใจร้อนนะ เกมแบบนี้นะครับ มันเอ้ย ทรมานครับ เอาละครับผม นะ อยู่นู่นครับ เรามาดูนี่ก่อนครับ ไม่มีอะไรนะ เราอยู่ไกลแบบนี้มันจะไม่เห็นเราครับ มันเดินเข้าไปในห้องนะ เปิดลิฟต์ไว้ครับ โอเคครับ มันน่าจะเดินไปอีกชั้นหนึ่งละ โอ้ยตายเถอะคีย์การ์ดไม่อยู่ชั้นนี้ครับ มันหยาบอีกละ นั่นครับ เราจะเดินอ้อมไปข้างหลังมันครับ ไปอีกด้านหนึ่งนะ โอ้ย นั่งไม่ได้ครับ นั่งไม่ได้เรื่องนะบอกเลย เป็นการหลบที่แบบห่วยแตกที่สุดครับ ดูดิ ถ้ามันเดินเข้ามาเช็คในนี้นี่ยังไงก็โดนนะครับ หวังว่ามันจะแค่เดินผ่านไปนะ โอ๊ย มันยังอยู่นั่นครับ อะไรเนี่ย อะไรป๊อกแป๊ก เดินสะดุดอะไรก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้ ซวยชิบเป๋งเลยว่ะ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ อีกละ เก้าอี้ครับ เก้าอี้มันโดนได้ครับ ต้องอยู่ห่างๆเก้าอี้นะ โอ้ย ไม่นอ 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 ไปสิจ้า เหมือนมันรู้ว่าเราอยู่แถวนี้ครับ ซ้ายหรือขวาอะ ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ ไม่มีครับ โอเค ขออยู่ในห้องนี้นะ โอเคครับ ได้ละ เอา โธ่เอ้ย นี่มันสวยซ้ำสวยซ้อนสวยซ้อนเงี้ย โอ้ย เฮ้ย ไปหาคีย์การ์ดครับ มาแล้วครับ มันตามเรามาแล้วครับ เอาแล้วครับ ได้คีย์การ์ดครับ เก็บครับ เข้ามาครับ โอเคครับ ปลอดภัยละ โอเค ไปครับ เอา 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 เนี่ย โอ้ย ทำไมมันเห็นน่ะ โอ้ จะชนะไหมเนี่ย หืม เกือบจะชนะ แต่ไม่มีวันชนะครับ ได้แค่เกือบเกือบครับ มีคีย์การ์ดอยู่ในมือครับ แต่ไปเปิดประตูไม่ได้นะ รีบไปเลยครับ โอเคครับ รอดครับ เราต้อง drop คีย์การ์ดนะ อ่า ไม่มีใคร ไม่มีใคร แถวนี้ไม่มีใครจ้า ว้า ชีวิตสุดท้ายครับ ดูว่าผมจะชนะได้ไหมนะ รอจนกว่ามันจะไปครับ นี่เป็นเกมที่ทรมานครับ ไม่ขยับไปไหนเลยอ่ะ งั้นเราไปแบบคานครับ เก้าห้าสี่หกนะครับ เอาละครับ คือต้องทำให้มันไปให้ได้ครับ มาแล้วครับ เออ เจอใช่ไหม ไม่เจอก็เดินไปซะ เอาละครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้เสียงดังครับ โอเคครับ รอบนี้น่าจะรอดนะ ผมมาชั้นล่างได้แล้วครับ เปิดล็อกเกอร์ครับ เปิดล็อกเกอร์ แล้วก็เอานี่ไปวางที่ศพหมอครับ ปิดครับ อ่ะ มากินศพซะ มาสิ เออ นั่นครับ กุญแจหล่นแล้วครับ คราวนี้มันจะไม่กวนเราแล้วครับ ฮ่า หวังว่า เราจะหาสลิงเจอครับ มือแฉะไปหมดแล้วตอนเนี้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตระทมทุกข์อีกแล้วครับ ไม่มีของอีกแล้ว ตายเถอะ เออ อยู่นี่ครับ มา หวังว่าเอาไอ้นี่ฉีดมันแล้วก็จะสามารถเก็บกุญแจได้เลยนะ ถ้าฉีดมันแล้วเก็บกุญแจไม่ได้นี่ จบเขตนะครับ โอ้ย กุญแจอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะ โธ่ เอาละครับ ฉีดครับ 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 ฉีดแล้วไม่เป็นอะไรเลยครับ ไม่เห็นเป็นอะไรเลยครับ งานหยาบครับ งานหยาบครับ อันนี้ใช้การไม่ได้ครับ หรือต้องใช้ยา โถเอ้ย แม่งของที่เหมือนจะมีประโยชน์ก็ไม่มีประโยชน์ครับ อ่ะ โอเคครับ ตุ๊กตาหมีนะ มาไหม ไม่มาครับ ทีนี้ตุ๊กตาหมีนี่ใช้ยังไงอ่ะ ไอ้นี่อยู่ตรงข้ามนี่ครับ นี่เหรอ Hurry somewhere Hurry somewhere หลบครับ ไหนอะ ไม่ยักกมาครับ ไม่มาแล้วครับ อย่างนี้ไม่มาแล้ว เอ๊ะ หรือว่าเก็บได้เลยครับ โอ้ โอ้ แม่งเอ้ย จริงๆมันน่าจะผ่านตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับ มันเก็บได้เลยนะ ทุกท่าน โอ้ ลาก่อน ไป โอ้โหครับ ยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลเลยนะ ฮ่า โอ้ย จบแล้วครับ ผ่านได้แล้วนะ โอ้ย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ในที่สุดนะ Scary Hospital นะครับ Scary จริงๆครับ เป็นวันน่ะ คือ Scary ไม่แบบกลัวผีเท่าไม่เท่าไหร่นะ กลัวว่ามันจะไปติดบั๊กตรงไหนบ้างนะ โอ้ย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ